ก็ท่านรองศาสตราจารย์ดรอำไพปั้นทอง ท่านจะมาอธิบายให้เราได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ Operation บิม ว่าคืออะไรทำมาจากอะไร แล้วใช้รับประทานเพื่อรักษาและก็บรรเทาอาการอะไรยังไงได้บ้าง
ค่ะ
นะครับอ่ะเราไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับ อาจารย์ครับ วันนี้เรามาระบายความในใจของเรา
อือฮึ
นะ ในการทำรายการ เนี้ยมาเป็นเวลาห้าปีแล้ว
ค่ะ
ประสบการณ์ตั้งแต่ต้น ที่เราเริ่มรายการทำรายการจนกระทั่งบัดนี้ มันมีหลากหลายเหลือเกิน
ใช่ค่ะหลายโรคด้วยอือฮึค่ะ
ผมเจออาจารย์ก็เจอ ในฐานะที่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ เราบางครั้งเราก็เจอ คำพูดซึ่งทำให้เราชื่นใจ
ค่ะ
บางครั้ง ก็ตก
ก็ทำให้เราท้อใจเหมือนกัน
อ่าครับ คือสาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเรากำลังทำสิ่งที่ คนเขาไม่ได้เคยได้ทำกัน
ค่ะ
นะฮะเรากำลังดูแลสุขภาพของคนใช่ไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย immunotherapy ก็คือใช้ปรับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้ขึ้นมาสู้กับ
อือฮึ กับสิ่งแปลกปลอมต่างๆหรือเชื้อโรคต่างๆหรือโรคต่าง
ครับนะฮะแล้วเราก็เชื่อว่าถ้าเราสามารถทำเช่นนั้นได้
ๆอือฮึ
อย่างมีประสิทธิภาพ เราก็จะสามารถดูแลความผิดปกติทั้งหลายใน ร่างกายได้อย่างครบทุกอาการ
ค่ะ
นะฮะ ยกเว้นที่ผมพูดมักจะพูดเสมอว่ารถชนเนี่ยช่วยไม่ได้
อ่าฮะ
นะแต่ถ้าหากว่าเรารู้ซึ้งถึง ภูมิคุ้มกันแล้วก็รู้ว่า เราสามารถทำให้ภูมิคุ้มกันมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงเพื่อจะตอบรับกับอาการที่ผิดปกติ
ค่ะ
เราก็ดูแลอาการต่างๆได้ครอบจักรวาลนะครับทีนี้เพื่อให้
อ่าฮะ
ท่านผู้ชมได้ เดินทางไปกับเราในความเข้าใจนี้นะครับเราก็อยากจะ ปรับความเข้าใจกันนิดนึงว่าที่เราพูดถึงธรรมชาตินะคืออะไร ธรรมชาติที่เราพูดถึงธรรมธรรมชาติของเม็ดเลือดขาว อาจารย์ก็ทราบ
ค่ะ ธรรมชาติของร่างกายของเราคนเรานะคะ
ครับ ครับก็คือมีเม็ดเลือดขาวอยู่
ค่ะ
นะฮะเลือดของเรามีกี่ลิตรอาจารย์
ก็ประมาณห้าลิตร
ประมาณห้าลิตรนะครับแล้วก็มีเม็ดเลือดขาวอยู่แล้วธรรมชาติก็สร้างให้เม็ดเลือดขาวนี่แหละก็ดูแลสุขภาพโดยปรับระดับภูมิคุ้มกันของเราให้สมดุลใช่ไหมครับทีนี้
ค่ะ อือฮึ
ภูมิคุ้มกันที่ถูกปรับให้สมดุลของเม็ดเลือดขาวเนี่ยนะครับ มีประสิทธิภาพสูง ก็เพราะว่า
อือฮึ
ในเลือดห้าลิตรของเรา มีเม็ดเลือดขาวเยอะมากเลย สองหมื่น
ค่ะ
ล้านเม็ดถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดกองทัพที่ยิ่งใหญ่มหึมานะครับ
อือฮึ
แล้วก็เม็ดเลือดขาวเหล่านี้ เขาคุยกันตลอด คุยกันตลอด
อือฮึ
เพื่อให้ทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งพร้อมกัน
อือฮึ
ผมคุยกับอาจารย์ผมใช้เสียง
ค่ะ
นะฮะ แต่เม็ดเลือดขาวเขาคุยกันโดยใช้ปฏิกิริยาสัญญาณจากปฏิกิริยาชีวเคมี ผ่านสารซึ่งเม็ดเลือดขาวที่เขาหลั่งออกมาชื่อ
interleukin ค่ะ
หลากหลายสาเหตุนะหลากหลายต่างๆกันสารแต่ละตัวที่หลั่งมันก็จะมีสัญญาณออกมาแตกต่างกัน
ค่ะ
แล้วก็สื่อให้เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวของเรา
ค่ะเม็ดเลือดขาวของเราก็แบ่งไปตามหน้าที่นะคะ ซึ่งถ้าที่สำคัญสำคัญที่เราจะพูดถึงได้ก็อย่างชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นพวก phagocyte natural killer cell แล้วก็
อือฮึ
cytotoxic T cell ซึ่งพวกนี้มีหน้าที่ที่จะไปทำลายพวกสิ่งแปลกปลอมและเชื้อโรคของเรา
อย่างเช่นเชื้อราแบคทีเรีย
แบคทีเรียไวรัสเนื้องอกรวมทั้งมะเร็ง
ไวรัสเนื้องอกและมะเร็ง ครับและประเภทที่สองครับอาจารย์
ประเภทที่สองเป็น B cell นะคะแล้วก็ B cell เนี่ยสามารถที่จะปรับตัวกลายเป็น plasma cell ได้นะคะเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ
อือฮึ
B cell ก็สร้างภูมิคุ้มกัน plasma cell นี่จะสร้างภูมิคุ้มกันที่เฉพาะเจาะจงขึ้น
ครับ
เพื่อต่อต้านต่อสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรค
เราก็จะมีการจัดการเขมือบกับสิ่งแปลกปลอมทีหลัง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ประเภทที่สาม
ประเภทที่สามคือ T helper cell อันนี้ก็เป็นไปตามชื่อนะคะก็คือเป็นตัวที่ไม่ได้ทำงานโดยตรงแต่เป็นตัวช่วยส่งสัญญาณ โดยอาศัยพวกไซโตไคน์ซึ่งไซโตไคน์นี่ก็จะรวมทั้ง
อือฮึ
interleukin ด้วยนะฮะ
ครับ
ถึงเม็ดเลือดขาวอื่นๆ
ครับนี่เวลาถูกกระตุ้น อันนี้คือสิ่งแปลกปลอม
ค่ะ
นะฮะเซลล์มะเร็งเอ่ยไวรัสเอ่ยเชื้อราเอ่ยแบคทีเรียเอ่ย
ค่ะ
พอเข้าไปกระตุ้น ที เอช cell ที เอช cell เนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็น T helper หนึ่ง
อือฮึ
ที เอช หนึ่ง นะครับซึ่งก็จะทำหน้าที่หลั่งสารชุดนี้สองตัวนี้ออกมา
ค่ะเป็นไซโตไคน์สองตัว
interferon gamma แล้วก็ ที เอ็น เอฟ alpha นะครับซึ่งจะทำหน้าที่ต่อไปโดยการไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวนักฆ่าก็คือ
ค่ะ นะคะ
ชุดที่หนึ่งของเราที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้นี้
phagocyte natural killer cell ค่ะแล้วก็ cytotoxic T cell นะ
ครับ ก็ เมื่อให้ไปทำหน้าที่ดีขึ้น ก็คือไปจัดการกับสิ่งแปลกปลอมนะเซลล์มะเร็ง ไวรัส
ค่ะ
เชื้อรา
ก็แบคทีเรียค่ะ
แบคทีเรีย ครับ นี่คือกลไก
ค่ะ
การป้องกันตัวเองของธรรมชาติ
ค่ะ
โดยผ่าน ที เอช หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นเซลล์ที่มีประโยชน์มากนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ไอเซลล์ที่มีประโยชน์เนี่ยถ้ามันมีมากไปอ่ะ
อือฮึ
ปัญหาเกิดใช่ไหมอาจารย์
ค่ะก็จะก่อให้เกิดโรคต่างๆขึ้นมาได้
นะครับ อ่าคือไปจัดการกับตัวเราเองแทนที่ไปจัดการกับกับสิ่งแปลกปลอมนะครับเพราะมันมีมากเกินก็จะเกิดอาการของโรคแพ้ภูมิตัวเอง
สิ่งแปลกปลอมค่ะอ่าฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะอย่างหลักๆที่เขาพูดกันเกี่ยวกับ ที เอช หนึ่ง ก็คือว่า multiple sclerosis หรือเรียกว่าปลอดประสาทอักเสบ
ค่ะ ค่ะ
โรคหนังแข็ง
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็โรคเบาหวานประเภทที่หนึ่งเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
T helper cell นอกจากเปลี่ยนเป็น ที เอช หนึ่ง ถูกกระตุ้นด้วยสิ่งแปลกปลอมแล้วอาจจะถูกกระตุ้นด้วยอย่างอื่นอย่างเช่น
ค่ะก็ สารก่อภูมิแพ้หรือพวกหนอนพยาธินะคะก็จะปรับตัวเองไปเป็น
แล้ว T ครับ
T helper ชนิดที่สอง
ครับ ที เอช สอง ซึ่งก็จะหลั่งสารชุดนี้ออกมา
ค่ะ
คือ interleukin สี่
สี่ ห้า สิบ แล้วก็สิบสาม
ซึ่งจะทำหน้าที่ต่อไปคือไปกระตุ้น
ค่ะ ไขกระดูกให้สร้าง eosinophil
ซึ่งก็เม็ดเลือดขาวอยู่ในตัวคนทุกคนนั่นแหละแต่คราวนี้สร้างให้มันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มากขึ้นเพื่อที่จะไปจัดการกับ
กับพวกสารก่อภูมิแพ้แล้วก็หนอนพยาธิค่ะ
สารก่อภูมิแพ้ และก็หนอนพยาธินะครับนี่คือกลไกการป้องกันตัวเราเองอันที่สองใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้ถ้าหากว่า ที เอช สอง ที่เราพูดถึงเนี่ยเกิดมีมากไปความไม่สมดุลเกิดอีกแล้วแหละ
ค่ะ
มันมากไปนี่นะฮะมากไปมันก็ทำลายตัวเอง
ค่ะ อันนี้ก็จะก่อให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเอง ภูมิแพ้อะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดค่ะ
เยอะแยะเลยนะครับ ข้อเข่าอักเสบกระดูกพรุนโรคช่องปากตับแข็งไทรอยด์เยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เร็วๆนี้ ก็มีการค้นพบเซลล์ใหม่คือปี สองพันแปด
ค่ะ
เซลล์ใหม่คือ ที เอช สิบเจ็ด นะซึ่งเกิดขึ้นจาก T helper cell นี่แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็หลั่งสารชุดนี้ออกมา interleukin สิบเจ็ดและสิบสองเพื่อไปกระตุ้น
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสอง
ค่ะ
กระตุ้นเม็ดเลือดขาวอื่นๆ
เม็ดเลือดขาวอื่นๆ ค่ะ
ซึ่งจะไปทำหน้าที่จัดการกับเนี่ยอีกแล้ว
พวกเชื้อราแบคทีเรียไวรัส รวมทั้งมะเร็งแล้วก็เนื้องอกด้วย
ซึ่งลักษณะคล้ายๆกับหน้าที่ของ ที เอช หนึ่ง
ที เอช หนึ่งค่ะ
ครับนะครับ แต่ว่ามันดูเหมือนว่ามันจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะอาจารย์
ค่ะ
คือประสิทธิภาพดีมากแต่ในขณะที่มีประสิทธิภาพสูงมากนั้นน่ะ อะไรก็ตามที่มีประสิทธิภาพดีๆมันก็มีส่วนหนึ่งก็คืออาจจะ ถ้าหากไม่ balance ไม่สมดุลก็อาจจะมีอันตรายได้มากขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่มี ที เอช สิบเจ็ด มากเกินไปนะ ที่ทำให้เกิดก็คือความรุนแรงของการแพ้ภูมิตัวเองนะ
ใช่ค่ะ
คนที่มีโรคแพ้ภูมิตัวเองอยู่แล้วจะมีอาการรุนแรงขึ้น ที่ชัดๆก็คือโรคสะเก็ดเงินโรคข้อเข่าอักเสบ
ข้อเข่าอักเสบ
โรคเบาหวานประเภทที่หนึ่งลำไส้อักเสบอุดตัน
ค่ะ
แล้วอาจจะมีอาการอื่นๆมันจะหลั่งสารตัวนี้ออกมา
ค่ะ interleukin เก้าและ interleukin สิบนะคะ
ซึ่งจะทำหน้าที่ไปควบคุมนี่แหละ
ไปควบคุมค่ะ ทั้ง ที เอช สามตัวก็คือ ทีเอช
อ่า
หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด ที่มีมากเกินไปให้ลดลงสู่ระดับปกติ
สมดุล
ให้เกิดการสมดุลขึ้นมา
เพราะฉะนั้นเมื่อ เรา ลดการมากเกินไปของ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง และ ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งทำให้เกิดการแพ้ภูมิตัวเอง
ค่ะ
อาการแพ้ภูมิตัวเองก็จะลดลงไปด้วย
อือฮึ
นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะอาจารย์มีตัวมาควบคุมตลอดเวลาแต่ถ้าหากเกิดควบคุมมากเกินไปล่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะก็ปัญหาอีกนั่นแหละนะครับเรื่องมากจากนั้นธรรมชาติ
ค่ะ ก็เกิดปัญหาอีก อ่าฮะ
แต่ต้องบอกว่าชาญฉลาดมากมากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากมากเกินไปปั๊บ มันก็จะทำให้
ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด ลดลงไป
อ่าซึ่งตัวนี้เราบอกว่าสร้างขึ้นมาเพื่อจะดูแลสุขภาพป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นกับเรา
สิ่งแปลกปลอมทั้งหลาย
เออครับแต่ถ้ามันเกิดถูกควบคุมมากก็รอดอ่ะ
ค่ะ
อาการเหล่านี้ก็ก็ลดไม่ได้
ใช่ค่ะ ก็จะติดเชื้อง่าย
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
มะเร็ง
ถูกต้องค่ะ
นะ กรณีที่เราต้องการจัดการกับเซลล์มะเร็งเราก็ลดเพิ่ม ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด
ค่ะ
ถ้ามี T regulator มากไปมันก็กด
กดเอาไว้ค่ะ
อ่ามันไม่ให้สร้างครับแล้วเซลล์มะเร็งก็จะรอด
ค่ะ
ครับ สุดท้ายครับ บทสุดท้ายของภูมิคุ้มกันวิทยาก็บอกว่า
ค่ะ ภูมิคุ้มกันที่สมดุลในร่างกายก็จะเกิดจากความสมดุลของ T helper ทั้งสี่ตัวก็คือ T helper ชนิดที่หนึ่งชนิดที่สองชนิดที่สิบเจ็ดและรวมทั้ง T regulator
ทำงานกันในลักษณะที่สมดุลนะฮะใช้สมดุลกัน
ค่ะ
แล้วถ้าหากเรามีภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นในร่างกายแล้วเราก็จะปลอดจากโรคร้ายทั้งหลาย
ถูกต้องค่ะ
นะครับ ความรู้เหล่านี้ เราได้นำมาใช้อย่างไร
ค่ะ
ตลอดเวลาเราได้มี ผู้สมัครนะที่ดื่มที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะ
นะงานทั้งหมดนี่เป็นงานที่ทำโดย ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีการแพทย์โดยการควบคุมของศาสตราจารย์ดรวัชระกสิณฤกษ์
ค่ะ
นักภูมิคุ้มกันวิทยาอันดับหนึ่งของแผ่นดินนะครับ
ค่ะ
และอาจารย์วัชระนี่ไม่ได้อยู่ในทีมงานของเรานะครับอาจารย์วัชระเพียงแต่เป็นผู้อำนวยโครงการนี้ซึ่งเราทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เชียงใหม่ค่ะ
ครับตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านเนี่ยก็มีคนที่ ป่วยด้วยโรคมะเร็งเยอะมาก
ใช่ค่ะ
นะฮะ ป่วยด้วยโรคเบาหวาน
ค่ะ
ป่วยด้วยโรค
ข้อเข่าอักเสบ
ข้อเข่าอักเสบเพราะในวันนี้เราจะลองดูว่าผลิตภัณฑ์ที่เราทำสำหรับสามอาการเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
จริงๆแล้วมันทำอะไรกับ ผู้บริโภค
ค่ะ
นะครับ
ทำไมผู้บริโภคถึงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ ครับแต่ก่อนที่ก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าไปเนี่ยแล้วบอกว่าเขาดีขึ้นอย่างไรเนี่ย เราก็ต้องออกตัวซะก่อนว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร
ค่ะ
ก็ทำขึ้นมาจากการสารสกัดจากการสกัดสารที่มีผลต่อระบบ
บาง ค่ะ
ภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
จากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งบัวบก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาผสมกันให้มันเสริมประสิทธิภาพกัน
ค่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งให้มันเป็นสี่เป็นห้าบวกกันหลายๆครั้งก็ได้สารที่ทรงประสิทธิภาพสูงมากในการปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยที่ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงเพราะ สารทั้งห้าบริษัทผลิตภัณฑ์ห้ากินมาแล้วกี่ชั่วคนก็ไม่รู้นะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับ